สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko 5 Sport X TiCTAC Limited Edition เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นเรือนที่ผมซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับ ตอนที่ไปเที่ยวโอซาก้านะครับ ก็ไปแวะร้าน TiCTAC ที่เป็นร้านที่ขายนาฬิกาหลาย ๆ แบรนด์นะครับ แล้วเขาก็จะมี Seiko รุ่นพิเศษ หรือว่า Citizen รุ่นพิเศษเนี่ยขายอยู่เรื่อย ๆ นะ อย่างตัวนี้เนี่ยก็เป็นซีรีส์ล่าสุดที่ทาง Seiko มีการไป collab กับร้านทั้งหลายทั่ว ๆ ญี่ปุ่นนะครับ อย่างเช่นพวก On Time Move หรือว่าพวกร้าน Chips นะครับเขาก็จะทำนาฬิกา Seiko ไฟรุ่นพิเศษในไซส์เล็กออกมา ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยก็จะได้สีที่มันแตกต่างกันไปนะครับ อย่างรุ่นที่เป็นของร้าน TiCTAC เองเนี่ยก็จะเป็น Seiko ไฟ Sport สามสิบแปด มิลในสีโค้กหรือว่าสีดำแดงที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเฝ้ารอกันอยู่ แล้วก็น่าจะชื่นชอบกันนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาลง detail กันอีกประมาณหนึ่งนะครับว่าเรือนนี้เป็นยังไงบ้าง อันดับแรกนะครับมาดูที่คู่สีก่อนเลยนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าสีเนี่ยมันเป็นแบบโทนโค้กใช่ไหมครับ ก็คือมันมาจากสีดำแล้วก็สีแดงที่แบบมันใช้เป็นสีหลักในการดีไซน์ของนาฬิกาเรือนนี้นะ ซึ่งจริงๆนะครับต้องบอกว่าเรือนนี้ถ้าเกิดพูดกันตามตรงมันแทบไม่มีอะไรแตกต่างกับ Seiko ไฟ Sport สามสิบแปด มิลรุ่นทั่วไปที่เราหาซื้อได้เลยนะครับ เรียกว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันเป๊ะๆเลยอะ่ะ แค่เอาตัวขอบ bezel insert ที่แบบเดิมทีอะรุ่นสีดำมันก็เป็นดำล้วน เอามาเปลี่ยนเป็นแบบ ยี่สิบ นาทีแรกอะเป็นสีแดงซะหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวเข็มวิปลายเข็มเนี่ยเป็นสีแดงนิดนึง เท่านั้นเลยนะครับ จบละนะครับ หน้าตาด้านหน้าเนี่ยแทบไม่มีอะไรแตกต่างกับรุ่นปกติเลย ซึ่งอันเนี้ยมันก็มองได้สองมุมนะครับ บางคนอาจจะมองว่า เอ้ย นี่มันเป็นการเปลี่ยนที่มันดูแบบ TiCTAC ทำอะไรได้น้อยมากๆเลย ดูแบบไม่ได้มีอิทธิพลในการดีไซน์นาฬิกาเลยนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคนที่ตามการ collab ของ Seiko กับ TiCTAC มาโดยตลอดเนี่ย ก็จะรู้นะว่า TiCTAC เนี่ยเดิมทีจะไม่ได้ทำนาฬิกาหวือหวามากนะ ต่อให้เขาแบบไป collab กับแบรนด์อะไรก็ตามนะครับ โดยส่วนมากอ่ะจะเป็นการเอาโมเดลยอดฮิตของแบรนด์นั้นเนี่ยมาเปลี่ยนสีเรื่อยๆ เปลี่ยนสีเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่ได้มีการใส่ detail ให้มันดูหวือหวา ดูแบบโหโดดขึ้นมา ดูมีความเด่นมากเกินไป จะเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผมก็จริงๆ ไม่ได้แปลกใจมากเท่าไหร่ที่ Seiko TiCTAC จะออกมาหน้าตาดูแบบไม่ได้ต่างกับตัวปกติประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกา Seiko ไฟ Sport สามสิบแปด มิลที่สีมันดูโดดๆขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ในตัวเลือกของ สามสิบแปด มิลมันยังไม่ได้มีเยอะมากนะ มันมีแค่สีพื้นๆนะครับ ดังนั้นแค่นี้มันก็ถือว่าเป็นความแตกต่างของตัว สามสิบแปด มิลแล้วนะ เพราะว่า Seiko เนี่ยจะเน้นสีสันของนาฬิกาให้มันหวือหวาเนี่ยบน สี่สิบสอง มิลมากกว่านะครับ สามสิบแปด มิลเนี่ยยังไม่เจอเท่าไหร่เลย นี่น่าจะเป็นการ collab ครั้งที่ สอง ของไซส์ สามสิบแปด มิลเลยด้วยซ้ำนะครับ ถัดมาจากตัว Snoopy ที่ก่อนหน้าเนี่ยก็ออกมานะครับ ดังนั้นใครที่อยากได้นาฬิกา Seiko ไฟ Sport ไซส์เล็กๆ แต่ว่าใส่สบายแล้วก็สีแบบดูโดดๆขึ้นมาหน่อย ดูไม่ได้เหมือนชาวบ้านมาก ไอตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลย ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับต้องบอกว่าเหมือนกับรุ่นปกติทุกประการนะครับเม็ดมะยมไม่ได้เป็น screw down crown นะหมุนขึ้นขึ้น run ด้วยมือได้เลยนะครับอันนี้เครื่องตระกูล สี่ อาร์ ดึงมาทีนึงนะครับหมุนขึ้นหมุนลงเป็นการตั้งช่องวันที่ด้านขวานะครับแต่ว่าด้วยความที่เรือนนี้เป็น เจ ดี เอ็ม Model จะสังเกตเห็นว่าในช่วงที่แบบมันเปลี่ยนวันที่ข้ามวันไปเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นอักษรคันจิอยู่ ซึ่งเราก็สามารถเลือกใช้ได้ว่าจะใช้ภาษาอังกฤษ หรือว่าจะใช้เป็นตัวญี่ปุ่นคันจิแบบนี้นะครับซึ่งก็เท่ดีนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล เจ ดี เอ็ม อยู่แล้ว ดึงมาจนสุดเนี่ยก็หมุนตั้งเวลาได้แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ส่วนกระจกเนี่ยเป็น hardlex crystal นะครับแล้วก็มีความแบบจมๆเข้าไปในขอบ bezel ประมาณหนึ่งนะขอบ bezel จะยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อเป็นการปกป้องตัวกระจกไม่ให้เกิดรอยด้วย ตัวขอบก็หมุนได้แบบหนืดๆนะครับคือมีความแบบต้านมือประมาณหนึ่งนะแล้วก็คลิกเนี่ยค่อนข้างจะแบบเป็นคลิกบางๆนะครับซึ่งก็เป็นสไตล์ที่เหมือนกับ Seiko ไฟว์ Sport รุ่นปกตินะครับอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช้งานได้โอเค การตัดแสงกระจกก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับอันนี้ก็ดูเคลียร์ดีนะแล้วก็เรื่องของ lume เนี่ยมี lumibrite มาให้นะครับเข้าที่มืดเนี่ยเรืองแสงขึ้นมาอลังการอยู่ละแต่ว่าไม่มี lume ตรงขอบ bezel ด้านนอกนะจะมีแค่ด้านในนะครับดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำมันก็ยังไม่เชิงอ่ะเป็นแนว Sport ที่สไตล์ดำน้ำซะมากกว่านะสำหรับคนที่อยากจะไปใส่แบบเป็น casual ใช้งานในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้นะครับส่วนทรงเคสก็มาสไตล์มาตรฐานเลยนะครับก็เป็นการขัดด้านด้านบนข้างๆก็จะขัดเงามาทรงจะอ้วนๆน่ารักน่ารักหน่อยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Seiko ไฟว์ Sport อยู่แล้วเม็ดมะยมจะมีการย้ายมาตำแหน่งสี่นาฬิกาเพื่อเป็นการแบบหลบข้อมือนะครับให้ขยับนู่นขยับนี่ได้ง่ายขึ้นไม่มาชนเม็ดมะยมนะครับเวลามันอยู่ตรงนี้มันจะยื่นๆนิดนึงนะอันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่เก๋ดี ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมว่ามันดีมากๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นฝาหลังนะครับคือฝาหลังเนี่ยมีการถมสีดำมาแบบนี้ ซึ่งเอาจริงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับแค่ถมให้มันดำเท่านั้นเลยนะครับผมว่าจริงๆมันก็ดูเล่นง่ายไปหน่อย แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรนะคือปกติ Seiko ไฟว์ Sport ด้านหลังมันก็จะเปิดโล่งๆมาเห็นเครื่องด้านในใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันจะเห็นแค่บางๆอ่ะแล้วก็จะมีความแบบเป็นโลโก้ Seiko วิ่งรอบๆฝาหลังแบบนี้นะซึ่งเท่มากนะครับก็ดูแปลกตาดูเด่นกว่ารุ่นปกติพอสมควร แล้วก็ด้านบนตรงนี้มีเขียนไว้ว่าเป็น Limited Edition นะครับสกรีนไว้ด้วย แล้วก็การ run number เนี่ยจะ run ไว้ด้านล่างตรงนี้ สามร้อย เรือนนะครับ ผลิตมาน้อยพอสมควรนะ ไม่ได้ทำมาเยอะเลย ส่วนขนาด case size ก็ สามสิบแปด มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สิบสองจุดสอง ส่วน lug to lug อยู่ที่ สี่สิบสามจุดหก น้ำหนักเวอร์ชันตัดสายออกไปแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมเท่านั้นนะ ถือว่าไม่ได้หนักอะไรมากนะครับ ใส่สบายใส่ง่ายมาก ส่วนตัวสายก็เหมือน Seiko ไฟว์ ปกตินะครับ ถามว่าคุณภาพดีไหมก็โอเคนะครับ ใส่ได้อะคือราคานาฬิกามันยังไม่ได้สูงมากเหมือนกับพวกตระกูล Prospex หรือว่า Presage นะครับ สายมันก็จะไม่เท่าพวกนั้นอยู่ละ แต่ว่าในการใช้งานทั่วไป อันนี้ก็โอเคนะครับ สบายๆเลย ส่วน end link จะเป็นแบบเหล็กพับแบบนี้อยู่นะครับ ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะ ก็จะแบบเบาบางตรง end link นิดหน่อยนะครับ คือถ้าเกิดใครอยากให้แบบมันดูแข็งแรงมากขึ้นอ่ะ ไปซื้อสายของพวก Strapcode อ่ะนะครับ เอามาเปลี่ยนกับไซส์นี้นะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ buckle ก็แบบนี้นะครับ ล็อกได้มี micro adjust มาให้ สอง รูนะครับ ซึ่ง จริงๆแอบน้อยไปนิดนึงนะอยากได้สักสามรูนะครับจะดีกว่าแต่ว่าด้วยความที่ข้อมันก็ไม่ได้ใหญ่มากสองรูก็อาจจะพอเหลือละนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับมาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนเนี่ยยังเหลือให้ตัดอีกหลายข้อเหมือนกันนะตัดได้อีกประมาณ สามสี่ ข้อด้วยซ้ำนะครับดังนั้นคนข้อมือเล็กกับผมเนี่ยใส่ได้แน่นอนอยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับก็โหแบบไซส์แบบดีมากเลยอะคือข้อมือผมเนี่ยมันจะเหมาะกับนาฬิกา diver ไซส์ สามสิบแปด มิลอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยพอ Seiko มีการทำตัว limited สามสิบแปด มิลที่แบบหน้าตาสีมันดูแบบแปลกๆหน่อยออกมาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะซื้อทันทีเลยนะครับอย่างสนูปี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีที่แบบมันอาจจะดูผู้หญิงไปนิดนึงแล้วก็ผมเองเนี่ยเป็นคนที่อาจจะยังไม่ได้อินสนูปี้มากนะครับแต่ว่าผมอ่ะชอบไอเดียเบื้องต้นของเขาละที่แบบเอา สามสิบแปด มิลมาเริ่มทำตัว collab อะซึ่งพอซีรีส์นี้ออกมาเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะตามเก็บทุกรุ่นเลยนะครับก็คือตัวนี้ของ TiCTAC นะครับแล้วก็จะมีของ Chip ของ On Time Move นะครับซึ่งของ Chip เนี่ยซื้อมาได้เรียบร้อยละเหมือนกันนะครับเป็นสีน้ำเงินแต่ว่าของ On Time Move เนี่ยตัวหน้าปัดเหลืองเนี่ยได้ข่าวว่าขายดีมากราคา resale พุ่งขึ้นแบบกระจุยกระจายนะครับอาจจะหายากหน่อยแล้วก็หาช็อปยากมากด้วยนะร้าน On Time Move ที่ต่างประเทศนะครับก็เลยได้ตัวนี้มาง่ายหน่อยนะครับเพราะว่า TiCTAC เนี่ยร้านเขามีเยอะพอสมควรซึ่งถ้าเกิดใครสังเกตดูดีๆนะครับมันจะมีจุดหนึ่งที่แตกต่างกับการ collab ของรุ่นใหญ่นะครับคือก่อนหน้านี้ Seiko มีการนำเอาไซส์ สี่สิบสอง มิลเนี่ยไป collab กับร้านต่างๆมาแล้วรอบหนึ่งนะซึ่งในรอบนั้นเนี่ยตัว marker มันจะมีการเปลี่ยนดีไซน์นิดนึงด้วยนะครับจะเป็น marker แบบขีดๆนะครับตัว marker index เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบสามเหลี่ยมวงกลมดำน้ำเหมือนกับในการดำน้ำทั่วไปละจะมีการเปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อยมันจะดูเพรียวขึ้นบางขึ้นนะครับดูแบบไม่ได้เหมือนนาฬิกาปกติเท่าไหร่แต่อันเนี้ยเขาแบบเรียกว่าใช้ตัว index ของตัวเรือนรุ่นปกติเนี่ยเอามาทำนาฬิการุ่นนี้เลยนะครับแค่เปลี่ยนขอบ bezel จริงๆอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเข็มนิดหน่อยซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะน้อยกว่ารุ่น สี่สิบสอง มิลนิดนึงแต่ว่าด้วยเรื่องของสีที่แบบมันก็ไม่ได้มีตัวเลือกให้เลือกเยอะนะครับตัวนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเรือนที่สีสันมันโอเคละล่ะมันสามารถใส่ใช้งานได้แบบดูโดดเด่นกว่ารุ่นปกติแต่ว่าก็ยังคุมโทนใส่ง่ายใส่สบายอยู่นะครับเอาไปทำงานไปออฟฟิศแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้เขินเลยมากอะแล้วก็ด้วยความที่ไซส์มันเล็กอะมันก็เลยเป็นนาฬิกาหน้าตา diver ที่มันดูไม่ได้ลุยแบบดูจริงจังดำน้ำอะไรขนาดนั้นอะคือเวลาเราใส่นาฬิกา diver ไซส์ใหญ่ๆใช่ไหมครับสี่สิบห้ามิลอย่างเงี้ยนะครับเวลาใส่ไปออฟฟิศหรือว่าใส่ไปทำงานอ่ะเราจะดูแบบ sport sport นะครับซึ่งบางครั้งอ่ะอย่างผมเองอ่ะว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะจะใส่นาฬิกาสปอร์ตแบบจริงจังมากๆผมก็เขินนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอมันมีไซส์เล็กแบบนี้ผมก็รู้สึกว่ามันมีความคุมโทนลงนิดนึงมันมีความแบบหลบๆหน่อยนะครับไม่ได้ดูเด่นมากดูยิ่งใหญ่มากเป็นนาฬิกาดำน้ำขนาดนั้นขนาดก็กำลังน่ารักน่ารักสาวๆก็ใส่ได้เป็นแบบ boy ๆอะไรแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นไซส์หนึ่งที่ถ้าเกิดอนาคตมีตัวอะไรพิเศษมาอีกเนี่ยผมน่าจะต้องตามเก็บตลอดแน่ๆนะครับเพราะว่าถูกใจมากจริงๆนะสำหรับ Seiko ไซส์นี้นะครับส่วนราคาเนี่ยที่ญี่ปุ่นขายอยู่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าเยนคูณเป็นเงินไทยตกอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง นะครับบวกลบนิดหน่อยถือว่าราคาสูงกว่ารุ่นปกติพอสมควรเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้รุ่น สามสิบแปด มิลในตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ซื้อได้แบบ ห้าหก พันน่ะน่าจะได้ละนะครับยิ่งถ้าเกิดมือสองเนี่ยโหราคาอย่างดีเลยนะครับอันนี้ก็ ลองไปเลือกกันดูได้นะ คือถ้าเกิดอยากได้เรือนนี้จริงๆก็ต้องแบบหาทางสั่งซื้อเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใครไปญี่ปุ่นก็อาจจะให้เขาแบบแวะไปดูก็ได้ หรือว่าจะซื้อแบบ eBay ก็ได้ หรือเว็บที่แบบเขา ship เข้ามาในไทยก็ได้นะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ